ให้ อย่าทิ้งอ้ายไป อย่าให้อ้ายต้องเสียใจ เพราะน้ำตาไหลถึงสองตาจริง ก็น้ำอ้ายเกิดมา ลาโทนา บอกทางอ้ายแล้ว ไม่ฮักจริงจะทิ้งอ้าย ขาดหัวใจเอาบ่นอนหนาวหนาวเหลือทนละผิววังเว
เป็นครูใหญ่ครูน้อยพาร้องเพลงก่อนเสด็จจากประถมถึง ป.4 เงินเดือนพอยาใส่แต่ฉันมีแต่บางทีต้องขอหลวงตาตอนเป็นเพลเดือนเก้าเราวันพุธ ครูรถชุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยๆคอยครูผู้เมตตา นิจาครูเดินทางทางป่าดง
ครับนี่ก็เดินทางมาฮอด ครับทับไพวันแล้ว นี่ก็ น้ำตก เอ้ยนะที่หมอกผม
น้ำตกม้าสีหมอก
มาที่หมอก เอาละตามครับผม เราจะไปบ้านนายายละมื้ออื่นไปให้บุญตักบาตรไตโม
ตอนนี้พ่อไปเที่ยวงานอะไรมา
วันนี้ก็เที่ยวงานหลายไปเบิง อำเภอในอำเภอนครไทยนะ ก็ไปเบิ่งบั้งไฟก็เบิ่งในคลิปนะครับผมแล้วก็มาแวะไอ้ ตำบลหลังกระทาอีกก็ไปเบิ่ง สีโชค สาวยัดเบิ่ง แล้วกลับบ้านละเมิดเลยนะ ครับ แล้วก็ฝากช่องบ่าวบอยด้วยนะครับเด้อ บ่าวบอย แฟมมิลี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวบอยนะครับ ขอบคุณครับผม และเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปครับผม
ก็จะเดินทางไปบ้านแม่ยายอีก
เออ บ้านแม่ยาย มันจะ 5 โมงแล้ว 6 โมงแล้ว ตอนนี้ 5 โมงแล้ว แต่ก็มืดตึ๊บแล้วแหละ หน้าหนาวเนาะ มืดไป
ตอนนี้ก็ประมาณยังไม่ 6 โมงเลยนะคะ แต่มืด มืดแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นน้ำตกตรงนั้น น้ำไหล
อันนี้คือน้ำตกนะคะ โอ้ย มืดมองไม่เห็นเลย
ที่พักรถ เออ
น้ำตก อันนี้คือที่สถานที่ที่เขาไว้ล่องแก่งนะพ่อเนาะ
เออ
ล่องแก่งลำน้ำเข็ก น้ำ ตอนนี้มันมืดไม่กล้าพาลงไปดูค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าไหม เดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวสิพาไปถ่ายเบิ่ง
ค่ะ
นี่มืดแล้ว ขอบคุณครับผม
ดูบรรยากาศนะคะ 5 โมงกว่าๆ โอ้ย โอ้ย พี่ใหญ่ออกแล้ว ไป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 